ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทักษิณยังน่าห่วง ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวชินวัตรครับ วันนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม ญาติญาติเริ่มทยอยกันเข้าเยี่ยมนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่ห้อง วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจกันแล้ว สิบ คนที่ลงทะเบียนเยี่ยมทักษิณก็เป็นไปตามที่คาดหมาย แต่ก็ไม่ทั้งหมด หนึ่ง อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย สอง นายปิฎกสุขสวัสดิ์ สามีของนางสาวแพทองธาร สาม บุตรสาวของนางสาวแพทองธาร สี่ นางสาวพินทองทาชินวัตร คุณากรวงศ์หรือเอม กรรมการและเลขานุการมูลนิธิไทยคม ห้า นายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอส ซี เอส Corporation สามีของนางสาวพินทองทา หก โอ๊ก นายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชายคนโตของนายทักษิณ เจ็ด นางสาวณัฐธิยาบ่วงคำ ภรรยาของนายพานทองแท้ อีกสามคนเป็นทนายความ ไม่มีชื่อคุณหญิงพจมานณป้อมเพชร ว่ากันว่า ยาวิเศษที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย คือคนในครอบครัว ลูกเมีย รวมถึงหลานๆ พากันเข้าเยี่ยมอย่างใกล้ชิด หมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า ทักษิณความดันทรงตัว แต่โรคปอดโรคหัวใจจับเข้าเครื่องเอ็กโมตรวจถี่ถ้วนแล้วยังน่าห่วง คุณหมอว่าไงก็ต้องว่าตามนั้นครับ เพราะเป็นเรื่องจรรยาบรรณแพทย์ จรรยาบรรณแพทย์คือคุณธรรมที่แพทย์ทุกคนต้องยึดถืออย่างเคร่งครัด เปรียบได้กับสงฆ์มีพระวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อกำกับ ผิดพระวินัยก็เป็นอาบัติ สาหัสก็ขั้นปาราชิก คุณธรรมแพทย์ หก ประการประกอบด้วย หนึ่ง เน้นประโยชน์ผู้ป่วยสูงสุด สอง สิ่งที่จะต้องทำเน้นไม่ให้ผู้ป่วยได้รับอันตรายใดๆเพิ่มขึ้น สาม ผู้ป่วยมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะรู้สาเหตุและอาการป่วยของตัวเอง และเลือกวิธีรักษาตามความเหมาะสม สี่ การรักษาต้องอาศัยความบริสุทธิ์ยุติธรรมไปตามสมมุติฐานโรคของผู้ป่วยแต่ละคนอย่างแท้จริง ห้า ทั้งผู้รักษาหรือผู้ดูแลพยาบาลและคนไข้ต่างมีเกียรติและสมควรได้รับการปฏิบัติต่อกันอย่างมีเกียรติ หก แพทย์และพยาบาลต้องไม่ปิดอาการป่วยต่อผู้ป่วย และควรให้ผู้ป่วยรับรู้ความหนักเบาของอาการป่วยตามความจริง แต่ทั้งนี้ต้องดูความเหมาะสมอย่างอื่นประกอบ เช่น สภาพจิตผู้ป่วยด้วย หากแพทย์พูดเท็จเกี่ยวกับอาการป่วยของผู้ป่วยก็ไม่อาจเป็นแพทย์ที่ดีได้ ฉะนั้นแสดงว่าทักษิณยังน่าห่วงจริง ยังต้องอยู่ในมือหมอ แต่ก็อย่างที่บอกลูกๆเข้าเยี่ยมกำลังใจดีขึ้นแน่นอน กำลังใจดีร่างกายก็ดีตาม ก็ถือเป็นข่าวดี ก็หวังว่าหลังจากนี้อาการทักษิณจะดีวันดีพรุ่งจนทางกรมราชทัณฑ์สามารถพากลับเข้าเรือนจำได้ในอีกไม่นาน กลับไปรับโทษเหมือนนักโทษปกติทั่วไป เว้นเสียว่า กระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษเสร็จสิ้นก่อนที่ทักษิณจะย้ายออกจากโรงพยาบาลตำรวจ หรืออีกกรณีคืออาการทักษิณทรุดลงเรื่อยๆก็ยังกลับเรือนจำไม่ได้ เปล่าแช่งครับ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาของมนุษย์ การหายป่วยถือเป็นลาภอันประเสริฐ กลับกัน การเจ็บป่วยเรื้อรังจนยากที่แพทย์จะยื้อชีวิตไว้ได้ มันก็ต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครเลี่ยงได้พ้น หากเป็นแบบนี้คงไม่ได้กลับเรือนจำ ฉะนั้นเมื่อหมอใหญ่ซึ่งมีจรรยาบรรณแพทย์เต็มเปี่ยมยืนยันว่าทักษิณยังน่าห่วง ก็แสดงว่าอาการไม่เบาแน่ๆ ยังน่าห่วงในทางการแพทย์ ญาติญาติฟังแล้วมันคือข่าวร้าย ไม่มีใครอยากให้เกิดกับญาติตัวเอง เว้นญาติที่จิตใจเลวทรามเท่านั้นที่รู้สึกยินดี ช่วงนี้หากเห็นคนในครอบครัวชินวัตรดูเศร้าสร้อย ก็คงต้องใช้กำลังใจ แต่ก็มีข้อสงสัยบางประการที่ต้องการคำตอบ รายชื่อผู้เยี่ยมทักษิณมีทนายความสามคนอยู่ด้วย เข้าไปทำอะไร ทักษิณอาการหนักขนาดนั้น น่าจะต้องการแพทย์และคุณหญิงพจมานมากกว่า ไม่น่าจะต้องพึ่งพาทนายความถึงสามคน จะเข้าไปคุยเรื่องคดีความกับผู้ป่วยที่หมอใหญ่ยืนยันหนักแน่นว่าอาการยังน่าเป็นห่วงอย่างนั้นหรือ ยังมีคดีที่ยังไม่มีคำพิพากษาของศาลและทักษิณยังต้องสู้ต่อไปคือคดีซื้อเครื่องบินการบินไทย แต่คดีนี้ยังอยู่ในชั้นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ทักษิณถูกกล่าวหาว่า อนุมัติสั่งซื้อเครื่องบินแบบ เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย และ เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้การบินไทยมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น อีกนานครับกว่าจะถึงศาล ปปช.ท่านงานเยอะ คดีนี้จึงยังเงียบอยู่ จึงยังไม่ถึงขั้นต้องฝืนสังขารที่ยังน่าเป็นห่วงคุยกับทนายในตอนนี้ ทำพินัยกรรมหรือน่าจะตัดออกไปได้เลย หรือทักษิณเริ่มกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษ มีความเป็นไปได้มากทีเดียว เพราะขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษนั้นต้องใช้ทนายความในการรวบรวมเอกสาร หลักสำคัญของการขอพระราชทานอภัยโทษมีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง คดีต้องมีการพิพากษาถึงที่สุดแล้วเท่านั้น สอง ผู้ยื่นเรื่องราวทูลเกล้าจะต้องเป็นผู้ต้องคำพิพากษา ผู้ที่มีประโยชน์เกี่ยวข้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม หรือคณะรัฐมนตรีเท่านั้น ทนายความไม่นับเป็นผู้ที่มีประโยชน์เกี่ยวข้อง สาม ผลลัพธ์มีสามรูปแบบคือ พระราชทานอภัยโทษให้ทั้งหมด พระราชทานอภัยโทษให้บางส่วน และไม่ให้พระราชทานอภัยโทษ โดยหนังสือคำสั่งเหล่านี้จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ สี่ หากถูกยกฎีกาไม่ให้พระราชทานอภัยโทษ ซึ่งไม่ใช่โทษประหารให้ชีวิต ต้องรอไปอีกสองปี นับตั้งแต่มีการยกฎีกาจึงจะยื่นใหม่ได้ ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีชื่อคนในรัฐบาลเป็นผู้ลงทะเบียนเยี่ยมในล็อตถัดๆไป โดยเฉพาะคนที่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แต่ก็มีข่าวแพลมๆมาว่า ทักษิณให้ทนายความร้องขอให้ศาลฎีกาพิจารณาการนับอายุความในคดีที่ศาลได้พิพากษาไปแล้ว รวมทั้งคดีที่อยู่ในศาลเสียใหม่ แสดงว่าทักษิณยังมีความหวังว่าโทษจำคุกรวมจะเบาลงไปอีก ถึงบรรทัดนี้เชื่อแล้วครับว่าทักษิณน่าห่วงจริงๆ ว่าจะจบแล้วเชียว ไถมือถือไปเจอข่าวผู้สมัครสสก้าวไกลไม่เสียภาษีสามปีติดต่อกันก่อนสมัครสส พับพาสิ กะจะแย่งซีนกันหรืออย่างไร ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ